ดินแดนไร้กฎหมายคุริ
ข้าน่ะเกลียดคนที่มีอำนาจเยอะที่สุดเลย
งำงำงำแล้วคุณโอเด้งล่ะไปไหนแล้ว
ตอนนี้เขาอยู่ทางใต้บอกว่าจะไปเอือ
เจ้าคือโคซึกิโอเด้งสินะ
ข้าถูกตัดพ่อตัดลูกแล้วไม่ใช้ชื่อนั้นอีกต่อไปแล้ว
ยังไงซะเจ้าก็ไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้อยู่แล้ว เลิกหวังไซยาก
<laughs> ห้ามออกไปเลย ไอ้คำนี้แหละที่ข้าเกลียดที่สุดเลย อืม ย่าย่า
เฮ้ยเฮ้ย
คุณโอเด้ง
รอ ดูนั่นประตูถูกทำลาย
วิชาดาบคู่โอเด้ง จิตวิญญาณแห่งซามูไร ย่า
อยู่บนนั้นไง
คุณโอเด้ง
ข้าข้าให้ตายไปเลยสิ ข้ารู้ว่านี่คือชะตาของข้า ข้าไม่เสียใจหรอก
ข้าตัดสินใจแล้ว ว่าจะขึ้นเป็นราชาเพื่อปกครอง พวกสวะไร้อนาคตเหล่านี้